สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูแอมจะพานักเรียนไปเรียนรู้กับสระในภาษาไทยนะคะ สระในภาษาไทยเนี่ยมีมากเลยนะ แต่วันนี้ครูจะยกตัวอย่างสระในภาษาไทยในเรื่องของสระอาเนาะ เราจะมาอ่านคำที่ออกเสียงอากัน และคำสระอาที่มีตัวสะกด แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของสระอา ครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆให้นักเรียนได้ลองออกเสียงสระอาก่อนนะคะ พร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอสั้นๆกันเลย ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีเธอจ้า มามาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป บ้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา สวัสดีเธอจ้า มามาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสระอา นักเรียนก็น่าจะอ่านออกเสียงสระอาได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครูขอทดสอบนักเรียนทุกคนโดยการอ่านคำที่ออกเสียงอาที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอณขณะนี้ พร้อมแล้วเรามาอ่านออกเสียงคำที่ออกเสียงอาพร้อมๆกันเลย ให้นักเรียนทุกคนอ่านตามครูเลยนะคะ คำแรกคือคำว่า ปา คำที่สองคือคำว่า ตา คำที่สามคือคำว่า อา คำที่สี่คือคำว่า ฝา คำที่ห้าคือคำว่า มา คำที่หกคือคำว่า มา คำที่เจ็ดคือคำว่า นา คำที่แปดคือคำว่า ขา คำที่เก้าคือคำว่า ยา คำที่สิบคือคำว่า ชา และคำที่สิบเอ็ดคือคำว่า หา คำที่สิบสองคือคำว่า ทา นะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูแล้วนะคะ แสดงว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสระอาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับนักเรียนทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ณ ขณะนี้ครูขอให้นักเรียนทุกคนหมั่นล้างมือสวมใส่